สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คืนนี้นะครับ ผมมาอยู่ที่ สะพานพระปิ่นเกล้านะครับ ผมมาเห็น พระจันทร์นะครับ กำลังจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ นี่ผมเห็นพระจันทร์พอดีนะครับ ผมก็เลยลงมา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าพระจันทร์ อยู่ในเมืองกรุงมันเป็นยังไงนะครับ แค่ครึ่งดิ ครึ่งเสี้ยวนะครับ พระจันทร์ครึ่งเดียวนะครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสะพานพระรามแปด พอดีผมมาเห็นผมก็เลยถ่ายไว้ให้ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ รถเยอะเลยครับ นี่ก็ประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆนะครับ นะครับ ได้มาถ่ายบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถัดไปนู่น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 ก็จะเป็น วัดนะครับวัดหลวงพ่อโตนะครับ วัดระฆังนะครับแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นวัด อรุณนะครับ นี่ครับศิริราชนะครับนี่ นี่ เป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้ เพื่อนๆถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่า บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ มันเป็นยังไงนะครับนี่ประมาณเที่ยงคืนนะครับสองยามนะครับสองยาม ประมาณสองยามนะครับ คนสมัยก่อนเขาเรียกสองยามนะครับ นะครับ โรงพยาบาลศิริราชพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับนี่ ถ่ายให้เพื่อนได้ดูนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นร้านหมูกระทะนะครับอยู่ตรงนี้ ก็ถ่าย พอดี แวะลงมาถ่ายนะครับแต่ครับก็ไม่ได้อะไรมากนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผม ตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ